สวัสดีค่ะ นี่คือช่อง The Magician by Ann นะคะ เรามาแรนดอมกันนะคะ บอกว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณ วันนี้ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ขออนุญาตสับก่อนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ถามว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณ ขออนุญาตสับก่อนนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ ใฝ่ฝัน คุณน่ะ มีความใฝ่ฝันมาก่อนนะ ไพ่อยากจะบอกนะคะ มีความเพ้อฝัน ใฝ่ฝัน คิด จินตนาการล่วงหน้า มาก่อนนะคะ และมีพร้อมสับด้วยค่ะ และมีพุ่งทะยานค่ะ มีพุ่งทะยาน แล้วมีหยุดพักด้วย พุ่งทะยานแล้วก็หยุดพัก อาจจะพุ่งทะยานก่อน แล้วมาอยู่ช่วงพักเหนื่อย หยุดพัก แล้วก็ฉับไวค่ะ ฉับไวนะคะ คุณน่ะมีความฉับไวด้วยนะ มีบูรณภาพ คือว่า มีครบพร้อมนะคะ ทานศีลภาวนา มีครบ มีโภคทรัพย์ขึ้นมา อาจจะใฝ่ฝันถึงโภคทรัพย์ก็ได้ <laughs> แล้วก็มีเจ้าสำราญด้วยค่ะ เจ้าสำราญ คุณอ่ะเจ้าสำราญนะ แล้วก็มีความจิตใจดี มีความเป็นแม่ เป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับนะคะ คุณอ่ะ ให้เลิกจินตนาการใฝ่ฝัน ไพ่บอกนะคะ เลิกก่อน นั่นนะคะ แล้วจะเจอโภคทรัพย์ เพราะคุณมีทานศีลภาวนาอยู่ในตัว มีความจิตใจดี มีความเป็นแม่ด้วย นั่นแหละค่ะ แล้วจะเจอโภคทรัพย์ เดี๋ยวมาดูไพ่ทาโร่อยากบอกอะไรนะคะ ขออนุญาตสับก่อนนะคะ ไพ่บอกนะคะ ให้เรามองไปข้างหน้า ก้าวต่อไป ทิ้งอดีต เอาไว้ข้างหลัง Nine of Swords พร้อมลุย ฝ่าฟัน เชื่อมั่นความคิดตัวเองมากๆ แม้จะเจอปัญหาอุปสรรค ไพ่พร้อมลุยเลย แต่มีความโรแมนติกนะ แล้วก็เดินหน้าไปสู่สิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะ สิ่งที่เราต้องการอะไพ่ใบนี้บอกว่า ความพอใจคือได้รับความหวังที่ได้รับความเติมเต็มน่ะ คือว่าแม้จะมี9ถ้วยแล้วอ่ะ แต่ก็พอใจนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าพอใจนะ เพราะว่าสิ่งที่เรามีอยู่อ่ะ คือไม่เต็มหรอก แต่ว่าสิ่งที่เรามีอยู่อ่ะ คือพอใจแล้ว จุดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความสุข ความสำเร็จ ความเพียบพร้อมของคุณขึ้นมานะคะ แล้วมีไพ่ของครูบาอาจารย์ คอยนำทาง มีไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา คือว่าเราไปที่ไหนอ่ะ มีครูบาอาจารย์คอยนำทางอ่ะ มันเป็นเรื่องดีนะคะ ไพ่บอก มีครูบาอาจารย์นำทางนะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำ มีวิสัยทัศน์สูงนะคะ มีแรงปรารถนา สามารถจะนำพาไปได้ คือสามารถอะค่ะ มีความสามารถอะ มี passion ใหม่ๆด้วย ไพ่ใบนี้บอกเป็นเรื่องดีนะ มันคือความโชคดีนะคะ โชคชะตาเปลี่ยนแปลงแล้วนะ โชคชะตาของเราเปลี่ยนแปลงแล้ว มันเป็นเรื่องดี ไพ่ใบนี้บอกว่า แต่ก่อนอ่ะ เราอาจจะเคยบาดเจ็บล้มป่วยนู่นนี่นั่นมาสารพัดเยอะแยะมากมาย แต่ว่ามันเป็นเรื่องดีค่ะ ไพ่ใบนี้บอกว่าให้เราก้าวข้ามนะ เพราะว่าเราเจอสิ่งดีๆ สิ่งที่ครูบาอาจารย์เขาคอยนำทางของเราอยู่อ่ะ แล้วก็มันมีไพ่เดอะซันด้วย ความสุขความสำเร็จของคุณมีพร้อมทุกอย่าง แล้วก็ไปต่อค่ะ ไปต่อมองไปข้างหน้า ก้าวต่อไป พร้อมลุยเขาบอก เพราะว่าเรามีครูบาอาจารย์คอยนำทางค่ะ เป็นเรื่องดีนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ ทาโร่อยากจะบอกอะไรอีกนะคะ ไพ่ก็บอกมาแล้วนะคะ เรามีครูบาอาจารย์นำทาง เป็นเรื่องดีค่ะ ขอ5ใบนะคะ ไพ่บอกว่า เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์พูนพร้อม สมบูรณ์แบบทุกอย่าง ไพ่ใบที่2นะคะ Two of Wands มันเป็นความคิดของเรานะคะ ความคิดดูสิคะ ปิดหูปิดตา ความคิด ตัดสินใจไม่ได้ หยุดนิ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความคิดของเราอะ Two of Cups มันเป็น มิตรภาพที่ดีนะคะ ดูสิคะ ดูมือสิคะ พร้อมที่จะเดินหน้าไปด้วยกัน จูงมือกันก็ได้ พร้อมที่จะไปข้างหน้าด้วยกัน ไพ่ใบนี้บอกว่า คิดมากจนพอแล้ว พอเรื่องนี้แล้ว เราหยุดความคิดค่ะ จนทนไม่ไหวแล้ว แต่ตรงนี้มีกรรมอยู่นะคะ พันธนาการไว้อยู่ แต่ถ้าเราเลิกคิดมาก ตรงนี้คิดมาก เราจะเจอ ทางออก เจอหนทาง เพราะว่าเรามีครูบาอาจารย์นำทาง ครอบครัวที่สมบูรณ์ ครอบครัวที่มันเต็มไปด้วยความพร้อมสมบูรณ์แบบ มีโภคทรัพย์ขึ้นมา มีครูบาอาจารย์คอยนำทาง ไพ่บอกอย่างนี้นะคะ นั่นล่ะค่ะ คือคุณ ไพ่ก็ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ